พวกเราพนักงานกปภถึงลูกจ้างเนี่ยเราก็ทำงานทุ่มเทเพื่อเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะให้บริการน้ำประปาที่ได้มาตรฐาน วันนี้เทคโนโลยี ล้ำล้ำหน้าไปไกลมากแต่ถ้าเรายังทำแบบเดิมโดยใช้แมนนวลอะไรอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ทันในการให้บริการการประปาส่วนภูมิภาคเราก็พยายามที่ที่จะทำเดินตามให้ทันเทคโนโลยีนะครับ ในเรื่องของน้ำดื่มเนี่ยมันก็ต้องให้ถูกสุขอนามัยต่างๆนะครับความสะอาด แล้วก็เราก็ต้องทำทำพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่าพื้นที่ที่เราประกาศมันก็ต้องดื่มได้จริงๆมันไม่ได้เพียงภายในสองปีสามปีมันก็ต้องต่อเนื่องไปตลอด
เมื่อก่อนเนาะคนก็จะไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าด้วยความที่ดูแลพื้นที่ที่เป็นต่างจังหวัดใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าเอ่อน้ำต่างจังหวัดท่อสะอาดไหมทางผ่านมามันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับวันนี้ทางกปภก็จะพาสื่อเนี่ยมาให้ได้รู้ถึงกระบวนการทั้งหมดแล้วก็มีการทดสอบให้ดูซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมั่นใจในการเลือกที่จะดื่มน้ำประปามากขึ้นฮะ
ถ้าเอาตรงๆแล้วหนูเคยกินน้ำประปา เป็น feel ว่าตอนนั้นตอนเด็กๆไม่รู้ แต่รสชาติอันเนี้ยไม่เหมือนกับน้ำประปาตอนเด็กๆอันนี้อร่อยกว่าเหมือนน้ำแบบน้ำบรรจุขวดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
confirm โดย
น้องแบมบี้ค่ะอสมทค่ะ
ตอนนี้ใช้น้ำประปามันจะสะอาดขึ้นกว่าเก่า ตอนนี้ยังมีกลิ่นมีมีสี ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ ใช้ทำลอดช่องได้สบายเลย
ปลอดภัยแน่นอนค่ะ สะอาดแล้วก็ ไม่มีกลิ่น เลยค่ะในการทำอาหารนะคะ
เมื่อก่อนเขาเบื้องหลังก็คือไปดูเครื่องปรุงอาหารจากรสชาติของ อันนั้นอันนี้อย่างเช่นน้ำปลายี่ห้อนั้นซอสยี่ห้อนี้
ใช่ครับ
อันนั้นยี่ห้อนี้แต่อันนี้มียี่ห้อเดียวคือ
น้ำประปาครับ
นี่น้ำประปานะครับ
อันนี้คือที่หุงข้าวครับเราก็ใช้น้ำประปาจากตรงนี้นะครับอันนี้ไม่มีกลิ่นคลอรีนอยู่แล้วครับครับโครงการประปาดื่มได้อยู่แล้วครับ
วันนี้โชคดีนะครับที่การประปาส่วนภูมิภาคนอกจากจะพามาดูกระบวนการผลิตน้ำก็คือกลางน้ำแล้วนะครับก็คือเอาน้ำดิบ มาทำน้ำประปาแล้วนะครับ และไปสู่ผู้บริโภคก็คือปลายน้ำ ที่ว่าโชคดีก็คือว่า จะพาไปแนะนำรู้จักกับ ร้านอาหารต่างๆจะรู้กันนี้เห็นเลยนะครับว่าการประปาส่วนภูมิภาคผลิตน้ำสะอาดสำหรับการ ความสุขในการรับประทานอาหารก็คือดื่ม ปรุง แล้วก็กลิ่นรสจากประปาแท้ๆ
เพราะเรากปภ.เราดูแล เจ็ดสิบสี่ จังหวัด สองร้อยสามสิบสี่ สาขา วันนี้เราได้รับการรับรองจากกรมอนามัยที่ว่าเป็นน้ำประปาสะอาดดื่มได้ เป็นภารกิจของกปภ.ที่จะอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป นะครับในเรื่องของการให้บริการน้ำประปา